สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรานิพนธ์คำตะไก่อีกแล้วนะคะ
สบายดี สบายดี FC สุขุสุคนที่ติดตามช่องบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นจะพาไปหยังโลก
สวน
มาพี่ มาพี่
ไปเลาะสวน
มาพี่ เอาไปเลาะสวนจั่งใด เฮาสิเอาไปหยังนี่
ให้อาหารหมูเจ้าหลงเจ้าหู
<laughs> อิหยังก็
เจ้าหลงเจ้าหู
เจ้าลงเจ้า ซื้อยากหลายก็เว้านำบ่เป็นเนาะ เพราะว่าตั้งซื้อยากแท้ เอาปิดไว้ ปิดไว้ อยากอาย เดี๋ยวมื้อนี้น้องปิ้นกับน้องทีแอลจะพาไปเกือหมูเนาะ พอดีเฮาไปกินแกงหน่อไม้กลับมาแล้ว ตอนแลงค่ำแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เนาะ ประมาณ 5 โมง 6 โมงแลง เฮากลับมาเฮาก็สิไปตลาดมาแล้ว กลับมาเฮาก็สิเกือหมู หดต้นไม้เฮาเนาะ เดี๋ยวน้องปิ้นจะคนแกบให้หมู เฮาได้หัวอาหารมาอีกแล้ว หัวอาหารหมูบ่กินเด้ กินหัวอาหารหมาบัดทีนี้ เอาหัวอาหารหมูให้กินก็บ่กิน
ป้ากับลุง
อีหยังล่ะ มันหิวแฮงแล้วตอนนี้เนาะ
ป้ากับลุง มันชื่อเจ้าหลงหู
บ่ อีหยังก็
เจ้าหลง
เจ้าหู เจ้าหู
เจ้าหลงหู
จักชื่ออีหยัง ชื่อยากหลาย น้องปิ้นก็เว้านำบ่เป็น เดี๋ยวให้พ่อสอนให้เด้อ ชื่อหยังเด้อ เดี๋ยวน้องปิ้นคนทำกันเนาะ จ้ะ
เขียนป้ายติด
เจ้าหลงเจ้าหู
เจ้าหลงเจ้าหู
มาฮู้มาหั่ง <laughs> อย่าลูก อย่า มันเปื้อน เปื้อน เดี๋ยวแม่เฮ็ดเอง ตอนนี้เราก็คนแกบเนาะ เบิ่ง อย่า อย่า บ่ พอเพียว เดี๋ยวแม่เฮ็ดเอง เปื้อนมือเด้อ ดมเบิ่งมือด้วยนะ เหม็น เบิ่ง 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 มันถึกมือนี่ จะน่าล้างมือแล้วนะ
จะได้ล้าง
คนทำให้มันเนาะ เอาหัวอาหารไปผสมจักหน่อย
ให้มันเหนียวน่ะ เหมือนขี้ตมเลยอะ
พอแล้ว บัดนี้น้ำมันสิไหล
เจ้าหลงเจ้าหู
ไปล้างมือบัดนี้ คันอยากเกือหมูนะแม่เด้อ บ่จุ่ม ล้าง
เจ้าหลงเจ้าหู
เกือหมูนำกันเนาะ
เจ้าหลงเจ้า
ตอนนี้น้องปิ้นคนแล้วเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหลงเจ้าหู
ตอนนี้ก็คนเรียบร้อยแล้ว ไปเฮาเอาไปให้หมู ระวังเตะไม้เด้อ
เจ้าหลงเจ้าหู
ที่ยังก็
เจ้าหลงเจ้าหูวันนี้แล้ว
เจ้าหลงเจ้าหู
เปิดประตูให้ดูแม่
ที่เอายังว่าว่าเป็นเลย
เจ้าหลงเจ้าหู
จัก
เจ้าหลง
เอิ้นยังไงเราซื้อยากแท้พอตั้งซื้อก็ได้
เจ้าหลง
เจ้าหลง
เจ้าหลง เจ้าหลงเจ้าหู
เดี๋ยวเขาต้อง
เจ้าหลงเจ้าหู
ทึกเสื้อ ไปเดี๋ยวเขาเข้าเกลือหมูแล้วกันเนาะตอนนี้หิวแล้ว
ตอนนี้หิวแห้ง
ออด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 
เจ้าหลง
หิวแห้งแล้วโอ้น้ำเบิดตอนเดี๋ยวเติมน้ำให้ ไปเดี๋ยวเขาเข้าไปเกลือหมูน้ำกันเนาะ ไปเดี๋ยวเขาเข้าไปเกลือหมูน้ำกัน
เปิดประตูแล้ว
ไป เด้มันย่างมาแล้วมันหิวแห้ง
เจ้าหลงเจ้าหู
อย่าเสียงดังเด้อมันจะตื้นเด้อ ก็ตั้งไว้หั่นละเดี๋ยวแม่เฮ็ดเด้อ
อุดอุดอุด
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งทางในเนาะ
อุด อุด
ซึบ
แล้วตั้งไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
อย่าไปใกล้มันลูกมันย่าน
ย่านคนเหรอ
จะมันย่านคน มันยังบ่ลึงคน
กินอาหารหมู
มันบ่กินอาหารหมูมันกินหัวอาหารม้า
อ๋อนึกว่าหัวอาหารหมู นี่อันนี้ยังมาบดด้วยแม่
จ้ะ
ซื้อมาให้หยัง สองห่อนี่นะซื้อมาให้หยัง
เอามันยัง มันก็บ่ขนาดนั้นเด้ลูก
เพราะว่ามันยังบ่แก่ อุดอุดเจ้าหลงเจ้าหูกินข้าวแล้ว
เจ้าหลงเจ้าหู
เจ้าหลงเจ้าหู
<laughs>
เจ้าหลงเจ้าหู
ต้องไปถามพอเด้อว่าซื้ออิหยังเด้อ
เจ้าหลงเจ้าหู
บ่แม่น
แม่น
แม่ก็ลืม
อุดอุดอุดกินข้าวแล้ว
โอ้น้ำหมูหมดตัวนี้
เติมให้ อีกสอบหนึ่งไหมแม่
อย่าเพิ่งเทอันนี้นะ
อย่าเพิ่งเทเทนี่ก่อน
หัวอาหารหมูตัวนี้ เดี๋ยว
แม่เดี๋ยวเทซอย
เดี๋ยวแม่เฮ็ดเอง
แม่เทแบบผสม มา ไม่หัวอาหารเลยเดี๋ยวอีหลัดถือไว้ หอม
โห
หอม
เป็นน่ากินบ่ อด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 
อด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 
อย่าจับอย่าจับลูก
อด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 อ
หัวอาหารหมูบ่กิน แต่ว่าหัวอาหารหมา
กินหัวอาหารหมา
ถ้าเบิ่งตอนหมูสิกินเนาะมันสิกินเลือกกินหัวอาหาร หมูหัวอาหารหมา เดี๋ยว
หัวอาหารนี่กับหัวอาหารนั่น
ถ้าเบิ่งว่ามันสิเลือกกินตัวใดเนาะมีหัวอาหารหมูกับหมา ตัวนี้ผสมฮัมเนาะ
มันจะเลือกกินตัวใดอ่ะ
แครอทแครอทเอาไหมเบิ่ง
แครอท
เดี๋ยวเราออกไปให้หมูมันมากินเนาะมันสิตกใจ มันยังบ่ลืมคน
แมนเพราะว่ามันจะตื่นคน
แม่นป้าออกไปข้างนอกมานี่
อุดอุดมากินข้าวเด้อเจ้าหลงเจ้าหู
เจ้าหลงเจ้าหู อยากเอามาฮู้มาหั่งมาล่า
เจ้าหลงเจ้าหู
<laughs> เจ้าหลงเจ้าหูมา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  มาเอามากินแล้ว ไปเดี๋ยวเราออกไปทาอยู่ข้างนอกเนาะเอาไว้ให้มันกินทีนี้
เจ้าหลงเจ้าหูจะเลือกกิน
ตัวนี้หัวอาหารหมา ตัวนั้นหัวอาหารหมูผสม
เจ้าหลงหูจะกินอาหารหมูหรืออาหารหมาเลือก
ฮัม จะบ่เอายับออกมาลูกตั้งจ้า ไปออกไปข้างนอกวันนี้นี่
บาย
เดี๋ยวมันก็มากินเนาะเดี๋ยวเราจอบเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเราจอบเบิ่งข้างนอกเนาะ หุ่นหิวแฮง เห็นบ่หัวอาหารหมูกับฮัมบ่กินกินหัวอาหารหมา หัวอาหารหมานี่กินดีคักยำก๊อบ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  นี่ อุ้ย หิวแห้งวะนี่ งึดบ่เนาะฮัมกับอันนั้นบ่กิน กินหัวอาหารหมาทีนี้
มีสองหู
อีหยังลูก
มีสอง
ซื้ออีหยังก็
เจ้าหลงเจ้าหู
บ่ละตัวลายๆดำนี่ซื้อหยังก็มาฮู้มาหั่งอีหยังพอวะ
เจ้าหลงเจ้าหู
หื
เจ้าหลงเจ้าหู
เจ้าหลงเจ้าฮู้แม่นบ่
แมน
เว้าให้ป้าเขาฟังลุงเบิ่งโลด
เจ้าหลงเจ้าหูเจ้าหลงเจ้าหูเจ้าแฝง พอตั้งชื่ออย่างนะ
พอตั้งชื่อยากแท้
แมนเรายากไอ้ยาก แต่ห้องจะเขียนชื่อไว้
เดี๋ยวเราเบิ่งหมูกินเนาะ
เจ้าหลงเจ้าหูเอ้ย กินเรื่องอาหาร
ยำก๊อบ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  คิตตี้แครอทกับหุ่นคิตตี้คิตตี้แครอท
จะโย
อยู่หุ่นแครอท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 
นลงไปหาหมูเลยแม่
คิตตี้คิตตี้
<laughs>
เที่ยวเที่ยว <laughs>
แม่เรียก
หิวแฮง น้องปิ้นซื้อมาอีก2ถุงละหัวอาหาร
เพราะว่าอย่างมันเบิด
แม่น เราได้ออกไปแล้วเราก็ต้องซื้อมา พี่น้องว่าหลังคาบ่มีนี่
นี่หลังคา
เอาหลังคามาก่ายไว้ซื่อๆเนาะเดี๋ยวจักหน่อยก็เฮ็ดโครงหลังคาขึ้นไป อันนี้เฮ็ดชั่วคราวซื่อๆดอก
แม่นเพราะว่า
เดี๋ยว
ยันตกมาใส่หนู
จ้ะเดี๋ยวค่อยไปเฮ็ดจบเจือเทปูนครึ่งหนึ่งบ่เทปูนครึ่งหนึ่งเนาะ หม้องใดมันขี้ใส่เดี๋ยวน้องปิ้นสิเอาแกบมาโรย
พอเอาไปปลูก
มันนอนอยู่ทางนี้เนาะ
เอาไปปลูกผัก
หมูมัน
นอนอยู่ฝั่งนั้น
พี่ มันนอนอยู่ฝั่งนี้ มันขี้อยู่ฝั่งพุ่น เดี๋ยวน้องปิ้นสิเอาแกบมาโรยลงบัดนี้ มันจั่งบ่มีกลิ่นขี้หมูเนาะ
แม่นั่นดิหมู
กินน้ำแล้วตอนนั้นจ้ะแค้นว่า
นั่นดิ นั่นดินั่นดิ
ยำกินกรอบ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 เลย
ก๊อบก๊อบใกล้จะหมดแล้วนะ น้องหมูน่ารัก
เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บผักอยู่สวนเราไปให้มัน มื้อนี้ทีมงานสร้างก็บ่อยู่เนาะ
เพราะว่ากลับบ้านแล้ว
ค่ะสร้างกลับบ้านแล้ว
เพราะว่า
บ่าวเอกับบ่าวนิพนธ์ไปอั่น
ซื้อโครงสร้างเหล็ก
ซื้อ บ่แม่นไปซื้อโครงสร้างเหล็ก ไปซื้อของใส่หลังนี่เนาะ ไปซื้อของอยู่บึงกาฬ ไปประมาณเที่ยงนี่ล่ะ เพิ่นพากันออกไปจักหน่อยก็สิกลับมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยกินน้ำแล้ว
แล้วมันตกใจอย่าเสียงดัง
อ๋อ
มันยังบ่ลึงคนจะได้ให้มันลึงคนแล้วน้องปิ้นก็สิเอาออกมาปล่อยข้างนอก ยามหั้นเราก็เอามันเข้ามาไว้เนาะ เอามันออกมาย่างเล่น <laughs> กินเป็นตาแซ่บแท้
<laughs>
เป็นสาวแล้วบ่นี่ เบิ่ง
ก็เก่งมัน
เอาเว้ากับป้ากับลุงได้ไหมนี่
ป้ากับลุงนี่แหละเบิ่งหมูอยู่มันหยำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย
บ่ มันกินเป็นตาแซ่บบ่
แต่แช่ไปเขาไปกินน้ำอ่ะ
ช่วงนี้ก็โควิดระบาดเนาะอยู่ไสก็โควิดระบาดอยู่ลาวก็ หนักคือกันอยู่ลาวก็
โควิด
แม่น บอกป้ากับลุงไหม
ป้ากับลุงเบิ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าไปใช้เด้อโควิดเด้อหยุดวันสงกรานต์นำเด้อป้ากับลุง
สงกรานต์เลยมาแล้ว ออก
สงกรานต์
บอกป้ากับลุงไหมออกไปทางใดใส่แมสเด้ออย่าลืมล้างมือเด้อ
ป้ากับลุง ออกไปจังใดใส่แม็กเด้อแล้วก็ล้างมือเด้อห้ามไปจับดังจับปากเด้อ
<laughs>
<laughs>
ช่วงนี้ก็โควิดระบาด เดี๋ยวนี้น้องปิ้นก็ปลูกทุกอย่างแล้วเนาะอยู่ในสวน เพราะว่าเราบ่กล้าออกไปข้างนอก ออกไปคือน้องปิ้นไปตลาดจั่งซี้น้องปิ้นก็บ่ให้น้องที่เอาไปนำ
เพราะว่าโควิด
แม่น ไปนำน้องปิ้นก็ให้นั่งอยู่ในรถท่า น้องปิ้นก็ลงไปซื้อของเองเนาะ คันน้องที่เอาไปนำ เดี๋ยวนี้เราก็ในสวนเราก็มีเกือบครบแล้วล่ะ มีปลา มีหน่อไม้ มีผักอยู่ในสวนเรา
และก็มีลูกหมู
มะเขือ มะพริกอิหยังเนาะ มีหมูมาเลี้ยงแล้ว ตอนนี้ก็สมาชิกใหม่เรา
และก็บ้าน
จักหน่อยน้องปิ้นก็เอาไก่มาเลี้ยง หาไก่มาเลี้ยง ทีนี้ยังบ่มีไก่
บ่แม่นไก่ห่าน
ไก่ เอาไก่มาเลี้ยงพร้อม
อ๋อ
แม่น
ที่เฮ็ดแบบคอกโตกัน
จ้ะ เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งหมูเราเนาะว่ามันกินอิ่มยัง
แม่น
เหยียบเบิดแล้วหำ <laughs> บ่กิน กินแต่หัวอาหารหมา งึดอยู่ได้เนาะหมากะ
ตัวนึงกิน
เอ้ย หมู หมูกินหัวอาหารหมา
วันเสาร์ วันเสาร์
วังเสาร์ หมาฮั่น เจ้าหลงเจ้าหู
เจ้าหลงเจ้าหู เจ้าวัน
อิ่มแล้วบ่ อีหยังก็ลูก วังเสาร์
หมาฮั่น
เจ้าหลง
เจ้าหู
เอ้ย เอาซ้อมไว้ ซ้อมไว้ <laughs> อิ่มแล้วบ่นี่ พุ้นน่ะ เหยียบไปเบิดแล้วหำ บ่กิน กินหัวอาหารหมา ย่ำก๊อบก๊อบก๊อบ
เจ้าหลง
ท้องไข่แล้ว
เจ้าหลง
ท้องไข่แล้วเด้อ
เจ้าหลงเจ้าหูเลยหยัง
บ่แม่น
เจ้าหลงเจ้าหูเจ้าหยัง
<laughs> อิหยังเหรอ
ฮันจิโร่เหรอ
ฮะ
<laughs> ที่เราบอกว่าฮันจิโร่เหรอ
เจ้าหลงเจ้าหูบ่ บ่แม่น
เจ้าหลงเจ้าหู เจ้าหญิงต่อ
เจ้าอีหยังนี่ เจ้าเที่ยว
บ่แม่น เจ้านี่ของหนูนะแม่
บ่
เจ้าหลงเจ้าหู
อิ่มแล้วบ่นี่หมูน้อยนี่
ท้องไข่แล้วนะ
ท้องไข่แล้วตัวใดกะ
แม่ ตัวลายๆ สีดำกับสีน้ำตาลน่ารักอะ สองตัวแล้วก็
เดี๋ยวเราค่อยเฮ็ดตอกโครงขึ้นไปเนาะ เอาหลังคาขึ้นไปไว้ทางเทิง อันนี้มันต่ำโพด มันฮ้อนแดด ลมมันบ่เข้าเนาะ วันเสาร์
วันเสาร์หมาฮั่น
เจ้าหลงเจ้าหู
วันเสาร์หมาฮั่น เจ้าหลงเจ้าหู
บ่
วันเสาร์ วันเสาร์ หมาฮั่น
เริ่มอิ่มแล้ว
หมาฮั่น
เริ่มอิ่มแล้ว กินน้ำแล้ว
วันเสาร์หมาฮั่น
เดี๋ยวเราค่อยไปเอาต้นกล้วยเนาะ สับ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 ให้มัน เอาผักอยู่ในสวนเรา อาหารเศษ ของเศษจังซี้
ของ
เราก็เอามาทิ่มมาโยนไว้ให้มันกิน
เจ้าหลง เจ้าหู
อิ่มแล้ว ไปแล้ว
พูดตัวหนึ่งอิ่มแล้ว
อด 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 ย่างมาแล้ว อด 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 ย่างมาแล้ว อด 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 ตัวทางนี้น้อยก้อนหมู ตัวลายๆดำนี่
ตัวลายสีน้ำตาลและก็ลายดำ
สามตัวนั้นใหญ่ ตัวนี้ตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวผู้
แล้วก็ตัว
กับตัวนั้นบ่ตัวผู้
แม่มันจะเป็นตัวเมียมีบ่ล่ะ
ออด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 ย่างมาแล้ว มันยังบ่ลึงคนเนาะ อิ่มแล้วไปแล้ว
ยังมาหลือคนเลยนะแม่
แม่นออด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  ออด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 
อูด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 
อูดอูดอูดเอิ้นว่า เฮ็ดเบิ่งดู
อูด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 
หันมาเบิ่งดูหั่น
อูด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  หมูมีขาเท่าไหร่นับกันเลย
คอกหมูเราก็ได้ไม้อันนั้นเนาะเฮ็ดเนาะ ได้ไม้ไอ้ อิหยังก็ ฟาเลตบ่
ฟาเลต
<laughs> ที่เขาเจ้าอันลองมากับปุ่น
เอาไว้ใส่ปุ๋ย
ลองมากับปุ่นกับอิฐเนาะเราก็เลยมั่งเอาเฮ็ดคอกหมูเรา เจ้าหลง
เจ้าหลงเจ้า
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเจ้าหลง
เจ้าหลงเจ้าหู
อิหยังก็
เจ้าหลงเจ้าหู
โอ้ยจังแม่นชื่อยากเนาะเว้านำก็บ่เป็น
เจ้าหลงเจ้าหูพ่อบอก
บ่
แม่น
เข้ามาเบิ่งทางในดู
เจ้าหลงเจ้าหู
มาแล้ว
เจ้าหลงเจ้าหู
ประตู
เจ้าหลงเจ้าหู
ไป โอ๊ด <laughs> ตกใจ ออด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 เอิ้นมันไหม
เจ้าหลงเจ้าหูเจ้าหลงเจ้าหู แม่ย้อนกล้วยให้มันกินหรอ
<laughs> กล้วยเบิ่งเบิ่งแม่สิแกะให้ เดี๋ยวเราแกะกล้วยให้มันเนาะเดี๋ยวน้องปิ้นตั้งกล้องกัน
มันใกล้จะสุกแล้ว
วังเสา
หวังเฉาหม่าฮั่นมากินข้าวแล้ว
เจ้าหู มาหั่นวะ
มาหั่นเจ้าหลงเจ้าหู
บ่มีมาล่าบ่
โอ้บ่มี
สิย่านนี่อย่างคักแท้เอามาพีแล้วเดี๋ยวเอากล้วยให้กิน
ออกมาพีแล้ว <laughs> หมูตกใจ
กล้วยกับมักกิน หัวอาหารหมา
ก็มากิน
มักกิน เบิ่งเบิ่งได้ไหมเห็น นะกล้วยกับหัวอาหารหมากินดีดี อิ่มแล้วไปนอนแล้ว มุมที่เพิ่นนอนเนาะอยู่ทางนั้น เพิ่นขี้นะอยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราค่อยเอาอันขี้แกบมาโรยลง มันจั่งบ่เหม็น
อู้กลิ่นโคตรแห้งเลย
อิหยังล่ะ
เสียงมันคือแห้ง
บ่นะกล้วยกินดีดี กินกล้วยสุกเพิ่นมักกิน
มันมากินกล้วยดิบ แม่นบ่
ฮำกับอะไรอันนี้ยังคือเก่าอยู่ ฮำกับหัวอาหารหมู หัวอาหารหมาเกลี้ยงเลย
เบิดเลย
เบิดเลย นอนอยู่พุ่น ขี้กันอยู่ หวังเสาเจ้าหู่
วันเสาเจ้าหลงหูเจ้าหมาฮั่น
เจ้าหลงบ่
เจ้าหลงหูเจ้าหมาฮั่น
กินกล้วยกินดีดี
เอ้า ยึกหน้าใส่หยัง อ้าว อ้าว
<laughs>
แม่เคยเล่นไหมแม่
มาฝากป้ากับลุงก่อน ตอนนี้เฮาก็เกือหมูเฮาเรียบร้อยแล้วเนาะ อยู่ทางหลัง <laughs> อิ่มแล้วหมู เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้น้องปิ่น น้องทีแอล กับบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านำแน่เด้อ เอาฝากกันลูก
อย่าลืมกดติดตามช่องหม่าวนิพนธ์คำตากล้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากช่องหม่าวนิพนธ์ไว้กดติดตามแชร์ด้วยนะคะ
ออด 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 ออด